สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadget Channel นะครับ อันนี้ผมได้เห็นวิดีโอดังกล่าวนะครับ ผมได้รับคำอนุญาตนะครับ ให้ถ่ายวิดีโอนี้นะครับ ไม่ใช่ไปถ่ายโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อนนะครับ บอกไว้เบื้องต้นนะครับ โอเคครับ มาเริ่มครับ หูฟัง Focal Utopia นะครับ เป็นหูฟังที่ดีที่สุดของ Focal ณ เวลาที่ถ่ายนะครับ เป็นหูฟัง flagship นะครับ แบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสครับ ผมจะบอกราคาเลย แต่คนส่วนใหญ่ชอบไปบอกราคาข้างหลัง ผมจะบอกราคาณตอนนี้เลยครับ ว่าราคาเท่าไหร่ และถ้าคุณฟังทั้งคลิป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าอะไรบ้าง มีปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่ทำให้หูฟังนี้เป็นหูฟังที่ดีและยอดเยี่ยมอีกหูฟังหนึ่งครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 490 กรัมครับ และ driver เป็น driver เบริเลียมนะครับ ที่แพงกว่าทองคำ 50 เท่าครับ เบริเลียม driver ตัวนี้นะครับ จะอยู่ในลำโพงบ้านระดับล้านนะครับ ตามที่ผมหาข้อมูลมานะครับ เป็นเบริเลียมแบบ M shape นะครับ M shape dome ครับ เป็นก้านเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ เวลาได้ยินจะรู้สึกถึง ambient เสียงรอบข้าง และไม่รู้สึกอึดอัดครับ และหูฟังนี้ขับง่ายครับ 80 โอห์มครับ ขับง่ายมือถือขับได้ แต่แนะนำว่าถ้าจะซื้อหูฟังระดับนี้ใช้ DAC หรือใช้ amp นะครับ ใช้ DAP นะครับ ตั้งโต๊ะขอคุณภาพที่มันขับได้ถึงจุดของมันหน่อยนะครับ เพราะมันจะรีดคุณภาพและส่งถ่ายทอดคุณภาพเสียงของ Focal Utopia ได้ครับ ขนาด 40 มิลนะครับ ดอกลำโพง 40 มิลนะครับ ได้ความถี่ตั้งแต่ 5 เฮิรตซ์ถึง 50 เฮิรตซ์ ความจริงหูเราไปได้แค่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ที่เหลือคืออากาศบรรยากาศ ambient ทั้งหมดเราจะได้ยิน อันนั้นจะแปลสภาพไปใน ambient และหูแต่ละคนจะตอบสนองต่อเสียงแต่ละเสียง ความลึกความแหลม หูแต่ละคนมีความฟังเสียงที่พลาดไปได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนก็จะไม่ได้ยินเสียงนี้ถ้าไม่ได้ฝึกหรือไม่ได้พัฒนา เพราะว่าการที่เราจะมีถึงจุดนี้นะครับ คือเราต้องผ่านฟังระดับหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ฝึกฟังนะครับ หรือไม่ได้พัฒนาไปเรื่อยๆ จนเราสามารถจะฟังในย่านต่างๆได้อย่างดีนะครับ มันต้องฝึกฟังครับ ก่อนที่จะ ฟังหูฟังที่ดีนะครับ เราต้องมีหูที่ดีด้วยนะครับ ต้องพัฒนาหูด้วยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ เป็นหู 6.3 นะครับ มีตัว 3.5 ด้วยครับ และหัว XLR ครับ และมีเคสที่เป็นเคสหนัง เป็นเคสที่ดูดีเลยครับ ต่อกันที่ การรีวิวเสียงครับ การรีวิวแนวเสียงนะครับ ไม่มีการจ่ายเงินหรือสปอนเซอร์อะไรใดๆนะครับผม เป็นเสียงจากที่ผมฟังและเข้าใจเองนะครับ และอธิบายเป็นคำพูดที่ดีที่สุดครับผม Focal Utopia นะครับ เป็นหูฟังสำหรับการฟังเพลงบรรเลงจนถึง เพลงป๊อปร็อกนะครับ ถ้า Heavy Metal นะครับ หรือ EDM นะครับ มันฟังได้แต่มันจะไม่มันนะฮะ โอเคครับ จะเริ่มด้วย เสียงย่านสูงหรือแหลมเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมเสียงสูงจะใสเป็นประกาย หัวชัดโน้ต ทุกตัวสะอาด ไม่มีสากเสี้ยนคือหรือไม่มีสักหรือไม่มีแบบเสียดหูนะครับ โซโซ่สอเสือมันจะไม่เสียดหูครับ ยังเป็นคน ความแหลมที่ทอดตัวได้ไกล รายละเอียดดีเยี่ยมหัวโน้ต นี่คือการกระชับครั้งที่สองว่าหัวโน้ตมันชัดจริงๆครับ สะอาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ได้ยินอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเสียงร้องผู้หญิงกับผู้ชายครับ ผมไม่รู้จะหาคำเปรียบเทียบคือ มันเสียงที่มันอยู่ใกล้ๆมัน intimate นะครับ เสียงแหลมมันมีรายละเอียดได้ดีสะอาดสะอ้านนะครับ ความคม ยังทอดไปได้ไกลสุดนะครับ ความแหลมมีความชัดเจน คือสะอาดครับ ไม่มี color ตัวนี้คือเป็นย่านสูงที่มีมิติได้ดีครับ แยกชิ้น layer เป็น 3D ครับ เสียงกลางนะครับ เป็นเสียงร้องที่อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นชัดถ้อยชัดคำ มีความใสหางเสียงของคำร้องได้อย่างชัดเจนครับ เสียงด้านร้องจะอยู่ด้านหน้าครับ ไม่ลุกเร้า โดยมีการโฟกัสเสียงอย่าง เป็นสัดเป็นส่วนอย่างชัดเจนและละเอียดดีครับ เสียงร้องชัดถ้อยชัดคำ มี dynamic การผ่อนหนักผ่อนเบา การส่งเสียงได้แบบพุ่ง project ไปข้างหน้าหรือการหลบเสียง เราจะได้ยินเสียงพวกนี้อย่างชัดเจน รายละเอียดชิ้นดนตรีโดยรวม เป็นบรรยากาศที่ดีครับ แล้วมีรายละเอียด เล็กๆน้อยๆเป็นอย่างดีเลยครับ เสียงเบสนะครับในย่านเบส เป็นเบสผู้ดีเป็นเบสไม่ได้เยอะมากมายนะครับไม่ใช่เบสตึบตับเหมือนแบบเป็นเบสที่กระชับเก็บตัวเร็วเนื้อเสียงเบสอย่างมีความชัดเจน เสียงเบสไม่มีสั่นค้างหรือ resonance ก็คือว่าตัวอย่างคือเช่นเราอยู่ในห้องมิกเซอร์นะครับ และเป็นห้อง soundboard บอร์ดเขียวๆนะครับที่ยังไม่ได้ปิดผ้า เวลาตบมือเข้าไปแล้วปุ๊บ เสียงของแรงสั่นสะเทือนของการตบมือถูกดูดหายไปเลย นั่นคือประมาณนั้นครับคือ resonance หายไปเลยครับ ถ้าผมใช้คำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เบสเป็นเบสที่คุณภาพไม่กลบย่านอื่นนะครับ จะได้ยินเสียง deep bass สามารถได้ยินเสียงเนื้อเบส ได้อย่างชัดเจน เป็นลูกปานกลางนะครับ ไม่ใช่แม่ลูกปานกลางไปทางใหญ่ เป็นลูกปานกลางไม่ใช่ลูกใหญ่ soundstage นะครับ มีความสมจริงรายละเอียด ของเครื่องดนตรีแยกได้อย่างดี เสียงจากทางซ้ายไปทางขวา แยกรายละเอียดได้ดีครับ เวทีเสียงมีพื้นที่ที่มากระดับหนึ่งครับ ไม่ได้ว่างแบบกว้างมากๆ แต่กว้าง แล้วก็สามารถแยกชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจนครับ สามารถ บอกได้เลยว่าอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังบอกได้หมดครับ ได้ยินเคลียร์และชัดเจนครับผม ระบุตำแหน่งอย่างที่ว่าคือระบุตำแหน่งได้ดีมากๆตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะผมคิดว่ามันสามารถจะไป mix sound ได้ เพราะหนึ่ง ย่านเบส มันไม่ color นะครับ หรือถ้า color มันน้อยจริงๆครับ กลางแหลมเหมือนกันครับ ละเอียดได้ดีครับ ผมคิดว่าสามารถเอาไปมิกเซอร์ได้เลยทีเดียว เพราะว่า มันไม่ใช่แหลมที่เสียด และไม่ได้ boost มากเกินไป มีความเป็นกลางระดับหนึ่งเลยครับ ถือว่าใช้ได้เลย เป็นหูฟังที่เอาไป mix ก็ได้ เอาไปทำ sound ก็ได้ เอาไปฟังเพลงได้ เป็นหูฟังที่สามารถ เป็นชีวิตประจำวันได้เลยครับ อันนี้คือเกือบจะไม่มีย่าน boost เลยนะครับ เท่าที่ผมลองฟังมานะครับ ยกตัวอย่างเพลงนะครับ เช่นเพลง จะบอกเธอ ว่ารักของ The Parkinson นะครับ หางเสียงของคำร้องหนึ่งคำ เวลาเขาร้องแล้วลากเสียงยาวๆนะครับ มันไปได้สุดและมันสะอาด มันเคลียร์ มันชัดเจนมากๆครับ นี่คือแนวเสียงคร่าวๆของ Focal Utopia นะครับ จบจากการรีวิวเสียงของ Focal Utopia นะครับ หลังจากเราเล่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ มาถึงแนวเสียงนะครับ แนะนำว่า ให้ไปติดต่อ Focal Thailand ผมจะแนบ ไปในคำอธิบายครับ แนบลิงก์นะครับ คุณสามารถติดต่อและเข้าไปนั่งฟัง นัด มีตัว YouTube จะมีตัวรุ่น Focal เกือบทุกรุ่นนะครับยกเว้น Elegia ครับ เข้าไปฟังครับ เป็นร้านที่สบายนะครับ ไม่มีความกดดันนะครับว่าคุณต้องรีบออกรีบฟังรีบไป คุณฟังได้เต็มที่ครับ เพราะตัวนี้คือถ้าเราไปฟังคือเราจองสล็อต สำหรับเวลาของเรานะครับ และตรงนี้จะเป็นคิวจองนะครับ ผมไม่ได้แบบ 30 นาทีออก 40 นาทีออกไม่ใช่ครับ ถ้าเราต้องการฟังหูฟังฟังได้เต็มที่ เราต้องฟังครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ฟังได้เต็มที่เหมือนกันครับ ผมจะแนบ ตัว แอมตั้งโต๊ะนะครับที่ดีมากๆ สามารถไปลองที่ Focal Thailand นะครับ ร้านตัวนี้เป็นร้าน ไม่ได้เป็นร้านขายของนะครับบรรยากาศจะเป็นเหมือนร้าน กาแฟครับ ถ้าเอาพวกเครื่องเสียงทุกอย่างออกค่อยปุ๊บ คือร้านกาแฟจริงๆครับ บรรยากาศชิลๆนั่งสบาย อันนี้ไม่ได้อวยแต่นี่ผมพูดความเป็นจริงผมไปแล้ว ผมรู้สึกว่าผมไม่เครียด ผมนั่งฟังไปเรื่อยๆด้วยความ สบายใจ ไปเรื่อยๆได้เลยครับ แนะนำครับให้ไปลองฟัง Focal แล้วเอา DAC เอาแอม ยกไปเลยครับเต็มที่ครับ ไปลองฟังนะครับ เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงที่ผมใช้ นะครับ DAC ทางหนูหรืออื่นๆนะครับ มี character เสียง ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แนะนำ นัดวันไปจองล่วงหน้านะครับ เพื่อจะได้ยินและได้ฟังกับหูตัวเอง มากกว่าที่ฟังรีวิวนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟังจริงๆนะครับ ถึงผมจะได้คุยกับ ท่านหนึ่งนะครับที่มาจาก Focal ที่ฝรั่งเศสโดยตรงนะครับ ถึงผมจะคุยกับท่านแล้วนะครับ แต่ ผมก็ตกลงกับท่านว่า เราจะไม่อวย เราจะได้ยินยังไง เราจะบอกอย่างนั้น ท่านก็โอเคนะครับ อันนี้ผมได้รับคำอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนี้นะครับ ไม่ใช่มาถึงก็ถ่ายหมุน Utopia กลิ้งนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมได้รับคำอนุญาตแล้วครับ ต่อไปนะครับ คลิปต่อไปอันนี้เด็ดมาก ผมบอกได้เลย คนฟังถึงจุดนี้ คุณฟังถึง ช่วงสปอยครับ ผมจะคลิปต่อไปนะครับ คือวันเสาร์หน้า ผมจะบอกเลยว่า HiFiMan Susvara นะครับ ไม่ใช่ Shangri-La นะครับ Shangri-La คือผมยังไม่ได้ฟังนะครับ Susvara นะครับ 239,000 บาทนะครับ 4,000 บาท ถ้าจำราคาไม่พลาดนะครับ เปรียบเทียบกับ Focal Utopia ครับ หูฟัง flagship กับรอง flagship นะครับ เราจะมาเทียบกันเลย แล้วก็บอกความจริงว่าอันไหนดีกว่า อันไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ อย่างตรงไปตรงมาครับ เราจะไม่อวยเหมือนเดิมครับ ทุกการรีวิวเราจะไม่อวยครับ เราจะบอกความจริงให้คุณได้ยินครับ และบอกข้อเสียด้วย เพราะว่าหลายคนไม่ยอมบอกข้อเสียครับ แต่ทางช่องเราจะบอกข้อดีและข้อเสียของสินค้าแต่ละสินค้าและหูฟังแต่ละหูฟังครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Samuel Gadgets ด้วยนะครับ คลิปใหม่จะมาวันเสาร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ